ที่เฮานี่ละนะครับ เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่แหวนนะครับ เป็นลูกศิษย์เอกก็ว่าได้นะครับ เป็นเพชรน้ำเอกของครูบาอาจารย์ในสายวงการปฏิบัตินะครับ เพิ่นมาหาเฮานี่ เป็นง่ายเลยครับ แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเมื่อนั้นผมไปชัยภูมิอาจารย์นกเนี่ยนะครับถ้าสร้างโบสถ์ซื้อกับเงินพันล้านแล้วนะครับ เป็นลูกศิษย์เพิ่นนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา มื้อนี้นะครับให้เฮานี่ อย่าควงความการบกม่วงนะครับเพิ่นว่าหายากนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่แสวงหาครูบาอาจารย์ในเขตอีสานเขตภาคเหนือเขตภาคใต้เบิดประเทศไทยนี่ หลวงปู่ได้เฮาเนี่ยนะครับ เป็นที่รักยึดเหนี่ยวนะครับก็ขออนุญาตว่าให้เฮาสู่ปู่สู่คน
ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังจาริกใส่ บิณฑบาตจ้า
มื้อนี้ ปู่เพิ่นก็ขึ้นฮอดบ้านเก่าจังไดนี่ครับ นำ มือวันที่ 20 ธันวานะครับแต่ว่าเพิ่นมาวันที่ 25 พฤศจิกายนปีที่แล้วดำลียางมองหาอยู่โรงครัวนี่ห้วยคือเก่าแท้โรงครัวซั่นนะครับ บาดนี้ก็เลยได้เงินผ้าป่า ทอดไปแล้วได้เงินประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับก็ที่เหลือเงินบ่จักบาทหรอกหลวงปู่เพิ่นก็เลย มายกเสาเอกเสาโทให้วันที่
วันที่8เด้อ
20 ธันวา
เพิ่นเปลี่ยนมือวันที่ 8
นะครับ บาดนี้วันที่ 20 ธันวาเพราะว่าเป็นที่ผมจำได้เพราะว่าผมเป็นบุญอยู่สวนเพิ่นมายกเสาเอกให้นะครับ ก็เลยขอ อนุญาตว่า ให้เฮา
เออ
นะครับหลวงปู่ก็เลยเป็นต้นให้นะครับ ต้นให้จำนวน 200,000 บาทนะครับเด้อ 200,000 บาทก็มีเงินเขาในบัญชีเนี่ยครับเรื่องเงินที่ในโซเชียลเนี่ยบริจาคเนี่ยเป็นเงินต้นที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ 213,995 บาท สาธุดังๆนะครับเด้อสตางค์เยอะ
สาธุ
นะครับ เดี๋ยวเงินต่อยอดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากไปออกค่ำนะครับ วัดป่าโนนสีทองเมล่าวรรณพันธ์พี่วิไลวัน นะครับวรรณพันธ์นะครับมื้อนี้เพิ่นก็นำพี่น้องมา จากวัดป่าโนนสีทองนะครับ เป็นโอกาสอย่างดีนะครับที่เฮา มีโอกาสได้ ใส่บาตรครูบาอาจารย์ได้ทำบุญนะครับ บุญบ่อยู่ไสหรอกครับ ถามว่าบุญ เป็นจังไดเฮ็ดมากกับบ่ได้หอบ่ได้บินหรอกครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ใจนะครับ ผู้ละคนถามว่าบุญ เฮ็ดแล้วมีแต่เลี้ยวเสียแม่นครับหนึ่งเสียความโลภเสียความโกรธเสียความหลงนะครับ นี่คือเฮาก็เป็นบุญแล้วนะครับก็ขอโอกาสว่าให้เฮาพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เป็นโอกาสอันสมควร
พระคุณเจ้าจาริกบิณฑบาต
ฝากพี่น้องเพิ่นนะครับเด้อมื้อนี้หลวงปู่ได้เฮามานะครับหลังจากออกรับบิณฑบาตเสร็จกสิไหว้พระรับศีลนะครับก็ขออนุญาต
เลยขึ้นศาลาลงสันจ้ะ
เรียนเชิญท่านโฆษกต่อเลยนะครับเด้อ
จักหน่อยให้เพิ่น นั่งศาลาหลวงปู่หลวงตาเพิ่น หลวงปู่ สุพินฐานุตตโม ได้รับความ หนูพิน ฐานุตตโม ได้รับความเมตตา จากทรงยิ่งครับโอ้ โอ้ย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ แปะแว่ เอ้ย เป็นดาราให้แม่แน่ เป็นดาราให้แม่แน่
ผ่านไป 3-4 ปีก็ให้
แปะแว่ แปะแว่
เนาะ
ลูกหลานคานอ่อน เพิ่นก็มาหลาย
ขอเชิญเด้อ ทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งคุณพ่อกำนัน คุณพ่อกำนัน บุญเรือนโคกสถาน เขานั่งถนัดบ่ นั่งถนัดก็เชิญข้างใน ต่อไปก็พิธีกรรมพิธีการต่อไปก็คือ
เนาะ ไปทางหลังพุ้นเนาะพ่อ
เวลานั้น อันที่มันกินไปโดยบ่รู้คือเวลานะครับ คือเวลา
หานั่ง
ตามมาแล้วตอนนี้
กำลังหาหม่องนั่งหม่องเซาเดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง หาหม่องนั่งหม่องเซา
คือคุณบุญเลี้ยง บุญเลี้ยงคน
ไปเบิดนั่นละ นั่ง
อนุญาตนะครับ คณะสงฆ์พร้อมเลยนะครับเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ หาที่นั่งนะครับ
อาหารการกิน
ได้รับโอกาสจากตัวแทนหลวงปู่คือนะครับ ผู้ที่อุปถัมภ์หลวงปู่เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ใส่หมู่
เรียนเชิญพี่
ใส่คุณยาย
หรือพี่วิไลวรรณนะครับ วรรณพันธ์นะครับเด้อ ไปลูกอะไรทุกท่าน จุดเทียนชนวนคนนี้ จุดเทียนชนวนนะครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ครูบาอาจารย์พร้อม ทายกพร้อม
เอาเก้าอี้เอา เก้าอี้เอา
พร้อมนะครับ ขออนุญาต
พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิ
เป็นตัวแทนหลวงปู่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็คือคุณพี่วิ
เพิ่นก็สิ
หรือ
สู่ขวัญข้าวนำจ้ะพี่น้อง
วรรณพันธ์นะครับ
เป็นบุญกุ้มข้าวใหญ่
เกิดอยู่บ้านท่าช่วงคือกันนี่ครับนี่ พี่วีนี่นะครับ
กุ้มข้าวใหญ่
เป็นผู้ติดตามหลวงปู่ เป็นผู้อุปถัมภ์อุปัฏฐากนะครับ กับมีเวลา มื้อนี้เวลาเพิ่นย่างยากก็เลยให้พี่วีนะครับ ถือว่าผู้ที่สิเพิ่นมาเบิ่งแล้วนี่นะครับ พี่วีเพิ่นสิถ่ายรูปไปนะครับ ไปหาผู้มีเทวดา หานางฟ้า เทพบุตรเทวดามาซอยอีกนะครับ เหลือปูกระเบื้อง เหลือกั้นห้องนะครับ เหลือยางนะครับ ก็ถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่สมควรนะครับ เป็นมื้อที่สมควรและก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตรองนายกนะครับ คุณพ่อกุลา พงษ์ยสุพงศ์นะครับ พระหมู่กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็
ไป
ฝ่ายพระรับศีลครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ มื้อนี้ได้แขกมาอีกด้วยครับ เดี๋ยวมาแล้วนะ ท่านลั่นโชคบุญมานะครับ พอดีในเฟซมันก็มาคือกันนะครับ
เออ เอาเพิ่นให้ปูแดงมา เพิ่นให้ปูแดงมา
ครับ ก่อนอื่นขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์
จานแดงอันนี้เฮ็ดบาตรอยู่เด้
เจ้าทุกรูปทุกองค์ครับ
เพิ่นให้ปูแดงมาแหม
เอาสิเด้อ
นิมนต์เพิ่นอยู่บ่
อันผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฮาถือว่าพร้อมแล้วเนาะ เข้ามาทางในสิเด้อ เอามา
เอามาแตะมนต์เพิ่นแหม
พิธีการคือกัน เพราะเพิ่นว่าหั่นล่ะ เพราะว่าตอนแรกเฮาพระเดชพระคุณหลวงปู่เพิ่น
อันซ็อกเตอร์โดนมนต์เพิ่นแหม
ถวายจตุปัจจัย ถวายภัตตาหารเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะมีการถวายผ้าป่าและศาลาเฮานี่ล่ะ ศาลาโรงครัวว่าภาษาบ้านเฮา หลังจากนั้นไปก็จั่งตีสู่เข้าเลาขวัญอีกทีหลังเป็นขั้นตอนเด้อ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาคงจะเข้าใจ เอา คันพร้อมแล้วก็กราบพร้อมกัน พ่อเฮาแม่เฮาก็กราบ
อยู่หั่นล่ะ เพิ่นสิแม่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นยังบิณฑบาตอยู่ เออ สาธุ สาธุ มาบ่ทัน
อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ
อิมินา
สักกาเรนะ
ตัง ธัมมัง
อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สาธุ มะยัง ภันเต
วิสุง วิสุง รักขะณาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ
ปัญจะสีลานิ
ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณาทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ